สวัสดีครับ เหมือนไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สาม สิงหาคมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ เราไม่ได้มาไลฟ์วิเคราะห์ของคู่น้ำมันประมาณ สาม วันเนาะจันทร์ถึงพุธนะครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมี Nonfarm ด้วยนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูแผนกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับน้ำมันนะครับ ถ้าในวันเนี้ย ถ้าหน้าเทรดเราจะเทรดอย่างไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เมื่อวานมีใครได้ตามไลฟ์หน้าเพจไหมนะครับ จะเห็นว่าราคา Take Action ที่กรอบราคาที่ไม้กับพี่กอฟให้ไปเนาะ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สาม นะครับ แต่ว่า อาจจะติด spread นิดนึงนะครับ ใช่ไหม โอเคมาครับ เดี๋ยวเราไปดูแผนน้ำมันกันนะครับ ว่าวันนี้นะครับเราจะเทรดอย่างไรดีนะครับไปไปดูกันเลยนะครับ ฟึง โอเค อันนี้นะครับ เปิดมาหน้าเปิดมาหน้ากราฟนะครับ จะเห็นว่านี่น้ำมันนะครับติดอยู่ในกรอบอะไรเอ่ยของ time frame day นะครับ เป็น supply zone หนึ่ง supply zone นะครับที่มีความสำคัญมากๆครับณจุดนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าใครนะครับ ใครอยู่ในใครได้ติดตามไหมในเพจเนาะจะเห็นว่า ไอ้ แปดสิบสองจุดสามห้า เนี่ยเป็นจุดที่ไม้ให้ sell ไว้นะครับ ซึ่ง ราคา take action มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าราคา take action มาแบบนี้ครับ จุดถัดไปที่เราจะเล่นคือตรงไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาดู demand zone กันละกันก่อน ก่อนละกันนะครับ ว่าจุดไหนที่ เออ น่าสนใจบ้างนะครับ แท่งเทียน time frame day นะครับ เมื่อวานนะครับ แท่งเทียน time frame day มีการปิดสีแดงนะครับ ซึ่งการปิดสีแดงแบบนี้เขาปิดสีแดงใน demand zone ของ time frame day เหมือนกันนะครับ แต่ว่า demand zone ตรงนี้ครับ มันมีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือนะครับ จุดนี้เขาสามารถ ส่งไปทำลาย supply zone ตรงนี้ได้นะครับ ซ้ายมือนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ demand zone จุดนี้เลยนะครับ กรอบล่างเลยนะครับ ถ้าราคาจะปรับตัวลงมานะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่สองที่เราจะรอพิจารณา รับหน้าเทรด buy เนาะ เดี๋ยวมาขอดูโครงสร้างแป๊บนึงนะครับ ว่ามี อะไรให้เรา สามารถเล่นได้ไหมสำหรับใน time frame นี้นะครับ โอเคนะครับ จริงๆมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับใน time frame day นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีโมเมนตัมการกลับตัวนะครับ ยังไม่มีโมเมนตัมการกลับตัว เพราะฉะนั้นถ้าใน time frame ที่เล็กลงของ time frame day นะ จังหวะที่เขาปรับตัวเข้ามาหา demand zone ตรงนี้ครับ แล้วมีสัญญาณการเกิด bullish classic divergence จุดนี้สามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้ หรือใครจะรอสัญญาณการกลับตัวก่อนก็ได้ หรือว่า รอให้เกิด คิว เอ็ม เนาะใน time frame เอช หนึ่ง หรือ เอช สี่ ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยพิจารณาเข้าเทรด buy ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันณจุดนี้นะครับต่อมานะครับใน time frame day โซนล่างนะครับ จุดนี้น่าสนใจเพราะว่ามีแนวรับด้วยนะครับ มีแนวรับที่รับราคาไว้ได้อยู่เนาะนะครับ จุดนี้จึงเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะ ใน time frame day จะมีแผนประมาณนี้เลยนะครับกรอบ demand zone นี้ก็ยังคง น่าสนใจในการ buy นะ หมายมองว่าถ้าลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดแปดศูนย์ อีกรอบหนึ่งจุดนี้สามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้นะครับสำหรับจุดนี้เนาะมีโอกาสที่จะราคาจะ take action ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เกิด classic div แล้วค่อยปรับตัวลง หรือนะครับหรือรูปแบบหนึ่งก็คือนะครับ ราคามาใช้ คิว เอ็ม ใน time frame เล็กเนาะเราค่อยปรับตัวลงเลยนะครับ แบบนี้นะนี่จะเป็นมุมมองน้ำมันใน time frame day นะครับ ต่อมานะครับใน time frame เอส สี่ นะครับจะเห็นว่าณปัจจุบันตรงนี้มีแนวรับที่สำคัญเนาะแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ ก็คือกรอบราคาที่ไม้กับพี่ก๊อฟได้ให้ไว้เมื่อวานนี่นะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สาม นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยราคามาไม่ถึงเนาะนะครับ จริงๆมาถึงนะครับ แต่ว่าติด spread นะครับ ถ้าตั้ง เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สาม เลยจะไม่ได้ของนะครับณจุดนี้นะนิดเดียวเองนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราไม่ได้ของนะตรงนี้จุดถัดไปเราจะเทรดอย่างไรได้บ้างนะครับ ใน time frame เอส สี่ นะครับ จะเห็นว่า สอง สวิงตรงนี้ตีขึ้นได้เนาะสวิงที่เห็นชัดเจนที่สุดนะครับ ตรงนี้สองสวิงตรงนี้ตีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าราคานะครับปรับตัวขึ้นมานะครับ จุดนี้สามารถปรับตัวขึ้นมาหา คิว เอ็ม Sell ได้เลยนะครับ เราก็มาตีกรอบก่อนนะครับว่า คิว เอ็ม Sell จะอยู่ตรงไหนนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก เนาะตรงนี้เลยนะครับ กรอบที่มีโอกาสปรับตัวมา test แล้วปรับตัวลงต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในการ buy นะครับ เราจะ buy แล้วเก็บก่อน คิว เอ็ม Sell นะครับ เพราะว่ามีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะเด้งนะครับ เด้งมากเด้งน้อยไม่รู้แหละ แต่ว่ามีโอกาสเด้งนะครับ อาจจะเด้งเพื่อปรับตัวขึ้นต่อ หรือว่าเด้งเพื่อลงต่อก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับไม้เลยมองว่าในการเทรดทำกำไรนะครับ แนะนำว่าให้เก็บเป็นรอบๆไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จะให้เป็น สอง จุดเนาะสำหรับแผน Time Frame เอส สี่ นะครับ มีแผนเส้นสีน้ำเงิน หนึ่ง จุด แล้วก็แผนเส้นสีส้มอีก หนึ่ง จุดนะครับ โอเค วันนี้ดูเป็นทางการเนาะใส่วงใส่แว่นด้วยนะครับ แล้วก็ผมสั้นเซ็ตผมนะครับ เหมือนนักข่าวนิดนึงเนาะ <laughs> อารมณ์เหมือนนักข่าวนิดนึงนะครับ โอเค ไปต่อกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เหมือนเขาจะเป็น demand zone เนาะของ time frame เอส สี่ แล้วเขาก็มีการ test action ไปแล้วรอบนึงนะครับ ก็คือจุดนี้เลยนะครับ แต่นะครับมันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ supply zone ตรงนี้เขาผลักลงมานะครับ ผลักลงมาทำให้ demand zone ที่เคย test ไปแล้ว หนึ่ง ครั้งเนี่ยทะลุไปเลยนะครับ demand zone นี้ทะลุไปเลย เลยมองว่า สอง จุดที่เราจะ sell นะครับ เป็น คิว เอ็ม ตรงนี้ หนึ่ง จุด แล้วก็ตรง swing high เดิมอีก หนึ่ง จุดเนาะนะครับ ส่วนขา buy ล่ะ ขา buy ตอนนี้ใน time frame เอส สี่ ยังยังยังไม่มีอะไรที่เห็นชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าใน time frame เอส สี่ ถ้าปรับตัวย่อลงมาถึงนี้ก็ยังคงน่าน่าสนใจในการพิจารณาเข้าเทรด buy อยู่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ จุดนี้ยังคงน่าสนใจในการพิจารณาเข้าเทรด buy เป็นอย่างยิ่งนะครับ ใน เอช หนึ่ง มีอะไรไหมนะครับ ใน เอช หนึ่ง ก็ยังไม่มีอะไรเนาะโมเมนตัมตอนนี้ยังยังยังคงเหมือนจะพยายามเขาจะพยายามปรับตัวขึ้นนะครับ จุดแรกนะครับ ถ้าเราจะดูจริงๆเนาะตรงเนี้ยมันมีแนว pullback อยู่หรือว่าแนวต้านนั่นเองนะครับ มันเลยมีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยเขาจะทำทรงนี้ขึ้นมาเนาะทรงนี้ขึ้นมาอาจจะติดแล้วเด้ง ไม่เลยบอกว่าการที่เขาจะเด้งนะครับไม่อาจจะต้องรอ confirm เพราะว่ามีโอกาสที่จะเด้งมากหรือว่าเด้งน้อยก็ได้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีข่าว non-farm ด้วยเนาะก็อยากให้ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันยังไม่มี confirm แต่อีกหนึ่งอย่างถ้าราคาม้วนตัวลงมาเลยนะครับ ไม้จะให้พี่ๆสังเกตนะว่าถ้า อาร์ เอส ไอ ไม่ตามนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงนี้สามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ กรอบราคานี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จุดนี้เราจะพิจารณาเข้าเทรด buy น้ำมันกันในวันนี้นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดสี่หก ถึง เจ็ดสิบแปดจุดแปดศูนย์ มีโอกาสที่ราคาจะลงมารับของที่ตรงนี้ได้นะนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าใครนะครับไม่ไม่มั่นใจที่จะชอบเล่นในสัมผัสแรกนะครับ เราอาจจะรอให้เกิด คิว เอ็ม แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ประมาณนี้เลยไหมมองว่าวันนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ จุด sell ก็จะเป็น คิว เอ็ม sell ของ Time Frame เอช สี่ ที่มีโอกาสมา take action ณตรงนี้ได้นะครับ ส่วนจุด buy นะครับ รอราคาปรับตัวลงมาที่จุดนี้นะครับ แล้วรอพิจารณาเข้าเทรด buy กันเนาะรอเช็คสัญญาณ bullish classic divergence หรือรอสัญญาณการกลับตัวที่เป็น คิว เอ็ม buy ก็ได้นะครับเนาะอยู่ที่พี่ๆจะเลือกภาพไหนมากกว่ากันนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้ำมันในมุมมองของวันนี้เนาะซึ่งวันนี้ก็เป็นต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอาทิตย์ non-farm ด้วยนะครับ ก็ลองลองพิจารณากันดูว่าเราจะไปไหมจุดนี้นะครับ หรือว่าเราจะนั่งทับมือก่อนก็ได้นะครับ ก็ลองพิจารณากันไปเป็นจุดๆไปเนาะถ้าไม่เล่นไหมก็เล่นเป็นแผนๆไปนะครับ ถ้าแผนไหนแพ้เราก็จะมีแผนสองนะครับ ถ้าแผนสองแพ้เราก็อาจจะเก็บภาพแล้วก็มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าเออจุดที่แพ้ทำไมถึงแพ้สองไม้ติด ถ้าแพ้สองไม้ติดเราอาจจะพักก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูคู่ที่แบบเออเป็น pattern continuous ที่สวยๆเทรดใหม่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันการพยากรณ์อากาศน้ำมันในวันพฤหัสบดีที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวรอติดตามทาง Telegram นะครับ ซึ่งใครยังไม่ได้เข้า Telegram ใหม่สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับ ผมสามารถ เพราะว่าตอนนี้ Telegram เราได้ย้ายไปอีกห้องหนึ่งเนาะย้ายไปอีก account หนึ่งแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้เข้าก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ วันนี้ไม้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ